สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ พี่สุบินผมเองเนี่ยผมเห็นการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยผมนึกถึงคำคำหนึ่งคือคำว่าคนต้นแบบ มีคำพูดบอกว่าทำธุรกิจเครือข่ายถ้าอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องมีไอดอลคือเราต้องมีต้นแบบ
ครับผม ครับผม
พี่สุพี่สุบินมองว่ามีความคิดเห็นยังไงกับประโยคนี้ฮะกับคำว่าเราต้องมีคนต้นแบบเนี่ยเพราะบางครั้งเราก็ต้องมีต้นแบบเป็นคนอื่นและบางครั้งเราก็ต้องเป็นต้นแบบให้คนอื่นด้วย
ครับ สำหรับตัวผมนะครับผู้ที่เป็นต้นแบบที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จนะก็คือ upline
ครับ
มีคุณทรงยศแล้วก็โดยเฉพาะคุณสุรชัยเฉียวคำปัน
ครับ
ท่านเด่นชัดมากเลยในธุรกิจกิฟฟารีนเพราะว่าท่านรับ ห้าแสนทุกปีทุกปีที่บริษัทมีให้นะครับนะฮะแล้วก็ท่านเป็นคนที่มีแต่ให้อะนะครับคุณสุรชัยกับคุณบัณฑิตาเฉียวคำปันนะครับท่านก็เป็น
ครับ ครับ
ที่ที่บอกว่าเป็นต้นแบบของผมนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้พอ downline ผมก็ส่งต่อนะครับว่าเนี่ย ถ้า อยากสำเร็จนะครับเราก็เห็นแล้วคนคนสำเร็จที่เป็นต้นแบบของเราก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยที่มีรายได้เดือนใหม่ๆเข้ามาบอกว่ามีรายได้เดือนละแสนเนื้อแสนไม่เชื่อแต่เราได้เห็นแล้วคุณสุรชัยท่านก็มีรายได้เดือนละสองแสนห้าขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเราก็เห็นอยู่ไม่ต้องไปหาไกลแล้วก็คุณหมอของเรา
ครับ
ประธานบริษัทนะครับผมผมผมยึดถือท่านมากเลยผมนับถือแล้วผมก็ถือว่าเป็นต้นแบบวิสัยทัศน์ท่านกว้างไกล
ครับ ครับ
ใครมาฟังคุณหมอแล้วไม่ปิ๊งเนี่ย ผมก็จะ ให้เป็นผู้บริโภค เออพูดกันตรงๆนะอาจารย์เนาะ
<laughs> ครับ ครับ
คือ นะฮะมาฟังคุณหมอแล้วที่โรงแรมอินทาหรือว่าที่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 งานที่ไหนก็แล้วแต่ใครไปฟังคุณหมอแล้วจะชอบทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำให้ประสบความสำเร็จ อาจารย์ไปที่ศูนย์ ธุรกิจลพบุรีสระบุรีทีมงานผมเข้าไปเขาก็ว่าอาจารย์เป็นต้นแบบ
อืม
เพราะว่ามันต้นแบบคนละอย่างนะครับอย่างอาจารย์จะมาสอนวิธีการเทคนิคการพบผู้คนอย่างนี้คือชอบหมดแหละครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าพวกผมจัดงานแต่ละครั้งก็เชิญอาจารย์ไปบ่อยครั้งนะครับและที่แน่ๆอยู่ใกล้ตัวพวกผมก็คือ
ครับ
upline ของผมนะครับคุณสุรชัย
ครับ
ผมเชื่อมั่นและศรัทธา upline ขนาดอาจารย์ ผมซื้อรถ Honda Civic Toyota Altis ก็ให้คุณสุรชัยเป็นคนเจิมให้
<laughs> มีความ
มันนั่งแล้วก็วิ่งรอบศาลพระการสามรอบ
อ่า
บ้านหลังใหม่ก็เชิญคุณสุรชัยไปนั่ง
ครับ
ผมก็บอกว่าถ้าไม่มีคุณสุรชัยกลับมาไม่มีคุณทรงยศคุณประดิษฐ์เนี่ยผมไม่มีโอกาสอย่างนี้
อืม
ไม่มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศเกือบสิบกว่าประเทศไม่มีโอกาสที่จะได้แบ่งปันให้กับทีมงานได้ไปเหมือนผม
ครับ
นะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เรามองว่า ธุรกิจนี้ถ้าเรามีคนต้นแบบเนี่ยเราศรัทธาเขาเราก็จะวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จ
ครับ ครับผม
รวมทั้งวันหนึ่งเราก็ต้องเป็นคนต้นแบบให้คนอื่นด้วย
ใช่
นะวันนี้พี่สุบินพูดถึงแต่คนที่คนอื่นนะแต่พี่สุบินเองก็เป็นต้นแบบให้ทีมงานด้วยเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูการจะเป็นต้นแบบให้ทีมงานมันก็ต้องเกิดจากการวิเคราะห์คน
ครับ
เขาว่ากันว่าธุรกิจเนี้ยเราต้องวิเคราะห์คนให้เป็นและเจียระไนเพชรให้ได้
ครับ
ทีนี้เวลาเราจะเลือก การเจียระไนเพชรเนี่ยเราก็ต้องดูคนด้วยเหมือนกันอ่า
ครับ
พี่มีวิธีการวิเคราะห์คนยังไงเวลาจะมาเจียระไนจะสร้างคนคนหนึ่งวิเคราะห์ยังไงว่าคนนี้มีแววคนนี้เอาไว้ก่อนคนนี้มีโอกาสอย่างเงี้ยครับ
ครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> ปัญหาตรงนี้คนจะเจอเยอะนะอาจารย์เขาทำมาระยะหนึ่งแล้วเขาจะบอกว่าตันอย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
แต่วิธีแก้ของผมก็คือขยายเครือข่าย รอบตัวเยอะๆ
ครับ
แล้ว ถ้าไปเจอคนใดคนหนึ่ง อ้าว ถ้าคุณต้องการประสบ
สังเกตยังไงอ่า
อ่า สังเกตก็คือถ้าคุณ ผมจะเล่าความสวยงามของกิฟฟารีน ผมจะเล่าในสิ่งที่ผมได้มาแล้ว
ครับ
นะครับ ก่อนที่ผมจะเล่าผมก็จะถามเขาก่อน
ครับ
ถ้าคุณต้องการ นะครับ คุณ มา เรียนรู้ในที่ประชุมสัปดาห์ละสองชั่วโมงทำได้ไหม
เรียนรู้ ครับ
อ่า ผมจะพูดนะครับ ที่ ที่บรรยากาศฟังก์ชันตรงนี้
ครับ
นะครับ หลังจากนั้น ทดลองค่อยๆเปลี่ยนสินค้า สองอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาทำตามเรานะครับ ยังไง ยังไงเขาก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับ แล้วก้าวต่อไปก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า แล้วเรามีวิธีการในการที่จะเปลี่ยนผู้บริโภคให้กลายมาเป็นนักธุรกิจได้ยังไงฮะเมื่อกี้พี่สุบินบอกว่าเอาละถ้าคนนี้เขาฟังเราแล้วเขาเฉยๆอยู่ฟังคุณหมอแล้วก็ยังเฉยๆอยู่แปลว่าเขาอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สะดวกนะไม่พร้อม
ครับผม
เราก็จะเชิญเขาเป็นผู้บริโภคไปแต่วันหนึ่งอ่ะผมก็เห็นหลายคนที่เป็นผู้บริโภคแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนักธุรกิจอ่ะ
ครับ
พี่ส่วนตัวจากประสบการณ์ทั้งหมดมีวิธีการยังไงจะจะเปลี่ยน ความต้องการจากการเป็นผู้บริโภคมาสู่การเป็นนักธุรกิจมืออาชีพเปลี่ยนเขายังไงฮะ
อันดับแรกนะครับ เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของผม
อืม
นะครับ ว่า ผมไม่หยุด ระยะบางคนเป็นผู้บริโภคตั้งห้าปีนะอาจารย์
ครับ
พอผมไม่หยุดแล้วผมมีรายได้อย่างนี้ขออนุญาตนะครับ ผมก็เอาสลิปคอมโชว์เลย
อ่า
เออเอาเอาให้เขาโชว์รูปผมไปเที่ยวต่างประเทศแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งผมก็เปิดให้ดู
ครับ
คุณต้องการไหม
ครับ
อย่างเงี้ย คุณคุณอาจจะมีเศรษฐานะที่ดีอยู่แล้ว แต่การท่องเที่ยวในกิฟฟารีนเที่ยวฟรี รับประทานอาหารฟรี
อ่า
ไปเที่ยวแต่ละครั้งในโรงแรมก็ชั้นหนึ่ง
ครับ
อาหารก็ชั้นหนึ่ง ที่ท่องเที่ยวก็ชั้นหนึ่ง อยากพบไหม
อ่า
ท่านประธานบริษัทท่านสวยมากเราเราเราจะเน้นในจุดนี้นะครับเมื่อเขามากับเราจับมือกับเราถามว่าถึงฝั่งทุกคนไม่หรอกครับ
<laughs> ครับ ครับ
เพราะว่าความตื่นเต้นของแต่ละคนเนี่ย บางครั้งนะครับเขาตื่นเต้นได้ตลอดเวลาสม่ำเสมอก็อยู่ได้
ครับ
แต่บางครั้งเขาไปเจอปัญหาภายนอกเขาไม่บอกเราก็มีนะอาจารย์
อืม
นะครับ แต่คนไหนที่มีอะไรปรึกษากันคุยกันยังไงยังไงก็สำเร็จนะครับผม
ครับ พี่สุบินเคยเล่าให้ฟังว่าตอนไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยกับ Giffarine เนี่ยถือว่าเป็นความสุขที่สุด
ครับ
แล้วก็สุขที่มากกว่านั้นคือมีทีมงานไปเที่ยวด้วย
ครับ
ไปเที่ยวพร้อมกันเลยเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่สุบินมีเคล็ดลับยังไงที่ไปเที่ยวกันยกแก๊งเออต้องใช้คำนี้คือบางคนเขาไปเที่ยวของเขาคนเดียวแต่พี่สุบินพ่วงทีมงานไปด้วย
ครับ ครับผม ครับ
เออเคล็ดลับเทคนิคยังไงที่ทำให้เราทำงานไปด้วยแล้วเที่ยวกันแบบยกแก๊งเลยฮะ
ครับผม คือผมทำงาน Giffarine มาก็แปดปีกว่าได้ขนาดนี้ผมก็พอใจภูมิใจนะครับอาจารย์
ครับ
แล้วทีนี้จากที่ผมไปครั้งแรกคนเดียวนะครับแต่พอมีท่องเที่ยวใหญ่ก็ติดนะครับติดไปสองคนแต่พอมีแพนทัสติกนะครับอาจารย์จะไปเป็นทีมโดยเฉพาะไปปักกิ่งเมื่อกี้ก็ห้าคนโอซาก้าก็สามตอนนี้กำลังตั้งเป้าไปลอนดอนนะครับก็นี่แหละครับก็คือเป้าหมายคือถามเขาตรงๆว่าอยากไปไหมอยากไปกับ
ครับ
Giffarine ไหมถ้าไปกับ Giffarine ขนาดมีอาจารย์ท่านหนึ่งท่านไปเที่ยวของราชการนะครับอาจารย์ท่านก็บอกว่าไปมาแล้วประเทศนี้
ครับ อ่า
ลองไป Giffarine ดูท่านก็เลยทำพอไป Giffarine กลับมาเปรียบเทียบต่างกันมากอาจารย์ไปของราชการจะโทษนะครับจะเครียดแต่ไปกับ
ครับ อ่า ครับ
Giffarine จะมีความสุขนะครับก็คือ
ครับ
เอาเป้าหมายมาคุยมาจับมือคุยกันแหละอาจารย์
อืม
ใครถึงก็คือใครสม่ำเสมอน่ะ ก็คือได้ไป
ครับ
นะครับบางคนมันก็มีการท้อบ้างนะอาจารย์นะครับส่วนมากนะครับพอท้อแล้วเขาก็เขาก็ถอยนะครับคือคือเหตุผลของเขาแต่เราก็ให้กำลังใจบอกว่าถึงไม่ติดรายได้เยอะเอาไหมเอาอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับไปทั้งทีมเนี่ยมันสนุกกว่าไปคนเดียวยังไงบ้างพี่
โอ้โห ไม่อยากจะพูดอาจารย์
เออเผื่อท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่
นะครับ สนุกจริงๆเพราะว่าเราช่วยให้คนที่เขาไม่เคยไปได้ไป
อ่า
ทีมงานผมติดท่องเที่ยวเนี่ยผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะอาจารย์ ตอนผมติดผมไปคนเดียวเนี่ยผมหลับผมจะตกเครื่อง
อ่า
downline ต้องมาปลุกนะครับแต่พอทีมงานติดเนี่ยนะครับเราจะมีความสุขมากๆเลย
ครับ ครับ
นะครับเป้าหมายของผมก็ต้อง พยายามนะครับหาวิธีการให้เขาเข้าบรรยากาศคือทำยังไงอยากให้เขาไปเที่ยวกับ Giffarine นะครับเราตั้งเป้ากันไว้
ครับ ครับ
นะครับ
เราเรามองถึงตัวเราเองนะครับว่าเราวันนี้เราประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเราเป็น
ครับ
Exclusive Paradise แล้วเนี่ยแต่เราก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง
ครับ
พี่มองว่าในอนาคตเนี่ยเรามีวิธีการที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นหรือให้เป็นโค้ชที่ดีให้กับคนอื่นมากขึ้นยังไงบ้าง
ผม จะเข้าฟังก์ชันที่บริษัทจัดนะครับโดยเฉพาะโรงแรมอินทราตอนนี้ผมก็มาถี่มากเลยนะครับมา
อ่า ครับ เราถือว่าเรามามามาเติมอาหารสมอง
มารับ ใช่ครับอาจารย์มารับความรู้จากอาจารย์คนโน้นอาจารย์คนนี้
ครับ ครับ
downline คนไหนที่ไม่มีโอกาสมาเราก็ไปถ่ายทอดให้เขา
ครับ
นะครับคือเราจะไม่หยุดนิ่ง
ครับ
มีอะไรที่บริษัท support ไปเราจะรับหมดนะครับไม่ไม่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
อืม เหมือนมาจากต่างจังหวัดกลับมาที่โรงแรมอินทรากลับไปนี่ได้ของดีกลับไปทุกที
ใช่ครับอาจารย์
<laughs> ครับ ท้ายที่สุดมีอะไรอยากจะฝากข้อคิดดีๆถึงท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมครับ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจหรือฝากข้อคิดดีๆให้กับท่านผู้ชมก็ได้ครับ
ครับก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาในธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนเนี่ยนะครับใช้ระยะระยะเวลาสักนิดหนึ่งครับนะครับความสำเร็จจะตามมานะครับสำหรับตัวผมผมเชื่อ
ครับ
upline นะครับ upline แนะนำเพราะว่า
อืม
upline ของเราเนี่ยเขาต้องการให้เราสำเร็จนะครับไม่มี
ครับ
upline คนไหนที่ไม่ต้องการให้ downline ไม่สำเร็จนะครับให้ให้ให้ใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าขออนุญาตนะครับบางคนทำงานประจำก็ทำมาจนสามสิบจนเกษียณก็มีนะครับก็ยังอยู่ได้พออย่างตัวผมเนี่ยผมมาเจอตรงนี้แล้วเนี่ยผมทุ่มเทให้กับกิฟฟารีนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าลูกก็ทำงานหมดแล้วนะครับก็อยู่กันสองตายายอยู่ที่ลพบุรี
อืม ครับ ครับ ครับ
ชีวิตมีแต่กิฟฟารีนนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านถ้าต้องการสิ่งที่ผมเล่ามาถ้าทุกท่านต้องการสิ่งที่ท่านฝันทำเถอะครับ
ครับ ครับ
ทำงานเครือข่ายตรงนี้ยังไงก็ไม่ผิดหวังครับสำเร็จแน่นอนครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวประสบการณ์ และก็ข้อคิดดีๆจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ Giff Inspire ได้ใหม่ในครั้งต่อไป แรงบันดาลใจและแขกรับเชิญดีๆ จะเป็นใครต้องติดตามชมกันนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมพร้อมทั้งพี่สุบิน ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ